คุณดอลเลียบอกว่าเป็น PCOS ตอนนี้ไม่มีประจำเดือนเลย กินยาปรับฮอร์โมนอยู่อยากมีลูกมากๆ มีโอกาสไหมคะ เพิ่งแท้งมาสามเดือนค่ะ โอเค อันนี้หมอต้องบอกก่อนว่า PCOS เนี่ยไม่ได้เป็นภาวะที่ทำให้มีลูกไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะมีลูกยากนะคะอ่าที่มีลูกยากเพราะอะไร เพราะว่าไข่เนี่ยมันไม่ตกนะคะ คือไข่เนี่ยเขาอยากจะตกอยู่แล้วภาวะเนี้ยคือเขาถ้าเขาตกได้เขาอยากจะตกมากเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอัลตราซาวด์เข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นฟองไข่อะเต็มรังไข่ไปหมดเลยที่มันโตแต่มันยังไม่สามารถโตจนจะตกได้นะคะ หมออธิบายแบบนี้ว่าโดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่แต่ละรอบเดือนของเราอะมันจะมีไข่เนี่ยถูกเลือกขึ้นมาเขาเรียกว่าถูกเลือกขึ้นมาเป็นกลุ่มๆก็คือเป็น cohort เนาะแล้วมันก็จะมีการแข่งขันกันนะคะว่าไข่ใบไหนเนี่ยจะสามารถสะสมฮอร์โมนนะคะเอสโตรเจนได้เยอะที่สุดนะคะก็จะเป็นฟองที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็จะถูกคัดเลือกตกออกมานะคะเป็นฟองที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนี้นะคะแต่ในภาวะ PCOS เนี่ยไม่มีใบไหนชนะเลยนะคะทุกคนเท่ากันหมดนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เกิดการตกไข่นะคะไม่มีใบที่ชนะพอไม่มีใบที่ชนะเกิดอะไรขึ้นก็คือมันไม่มีการตกไข่ไข่มันก็จะกลายเป็นถุงน้ำเล็กๆเต็มฟองไข่ไปหมดนะคะแสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าเราช่วยเขานะคะเรากระตุ้นเขาเขาก็พร้อมที่จะตกทันทีเนาะ ภาวะนี้มันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ อ่าส่วนหนึ่งก็เป็นจากพันธุกรรมนะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นจากสภาวะสภาวะแวดล้อมเนาะความเครียดนะคะอาหารการกินโดยเฉพาะเรื่องของน้ำหนักนะคะในรายที่มีน้ำหนักเกินแบบหมออย่างเงี้ยหมอก็มีภาวะนี้นะคะก็คือ น้ำหนัก บี เอ็ม ไอ เกินเป็น overweight เป็น obesity พวกเนี้ย ถ้าลดน้ำหนักลงนะคะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งหมอทำแบบนั้นเลยลดน้ำหนักลง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยการควบคุมคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลเนาะไข่จะกลับมาตกนะคะแล้วเราก็สามารถตั้งท้องได้และการตั้งครรภ์เนี่ยก็จะเป็นการตั้งครรภ์ที่ ดีและมีคุณภาพไม่เสี่ยงแท้งด้วยนะคะเพราะว่าพอเราลดน้ำหนักลงการดื้ออินซูลินก็จะลดลงนะคะเพราะนั้นเนี่ย โอกาสในการตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การตั้งครรภ์สำเร็จก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็หมอก็เป็นกำลังใจให้เนอะก็ ลองลดน้ำหนักดูก่อนถ้าเกิดน้ำหนักเกินนะคะ